ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ป่านเองนะคะ วันนี้ใส่ชุดนิสิตมาเลย เพราะว่าเราจะมากันแบบซีเรียสนิดนึงเนาะ คือตามที่ท้ายคลิปที่แล้วได้เกริ่นกันไว้เนาะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการสอบเข้า ซึ่งคิดว่าคลิปนี้เนี่ยสามารถดูได้ทั้งคนที่เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มัธยมเลยนะ เพราะว่าวันนี้ป่านจะมาเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ ถึงความแตกต่างระหว่างสายอ่านเองแล้วก็สายเรียนพิเศษ โดยที่คลิปนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นข้อมูลทั่วๆไป อย่างเช่นพวกข้อดีข้อเสียต่างๆนานา ส่วนที่ สอง ก็จะเป็น Q and A ซึ่งป่านได้รวบรวมมาจาก follower ใน Instagram ของป่านเองนะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นคำแนะนำถึงการเตรียมตัวสอบเข้านั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะทุกคน อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าถ้าแค่ป่านคนเดียวคงเปรียบเทียบอะไรให้ทุกคนฟังไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลไม่เพียงพอนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมี special guest มาด้วย มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันอีกสักรอบหนึ่งเผื่อว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนป่านจากนิเทศจุฬาห้าแปดนะคะ
ค่ะเมย์นะคะมาจากอักษรจุฬาค่ะเก้าศูนย์ค่ะ
แก่นะแก่นะ อ่ะโอเคก็คือป่านกับเมย์นะเรียนศิลป์ญี่ปุ่นมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายื่นก็คือจะใช้เป็นตัว แพท เจ็ดจุดสาม ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอันดับแรกเลยก็คือเกณฑ์ที่พวกเราใช้ยื่นค่ะ เพราะว่าคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยปีที่แล้วเนาะเขาใช้เป็น แกด แล้วก็ แพท ส่วนอักษรใช้อะไรบ้าง
ใช้เก้าวิชาสามัญมีสังคมไทยอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นอย่างละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สี่ตัวเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเวลาเรียนอะไรเงี้ยพวกเราก็จะทุ่มเทแล้วก็เน้นย้ำวิชาที่ต่างกันออกไปนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่าต่างกันแบบสุดขั้วจริงๆ ก็คือวิธีการเตรียมสอบของพวกเรานั่นเอง เพราะว่าป่านเนี่ยก็คือเรียนพิเศษทุกวิชาเลยสอบวิชาไหนก็ไปหาเรียนหมด ส่วนของเมย์เป็นยังไง
ก็คืออ่านเองหมดเลยค่ะ
อ่านเองหมดเลยไม่มีการเรียนพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปถึงข้อดีข้อเสียขอถามก่อนว่าอะไรทำให้ตัดสินใจแบบเลือกที่จะอ่านเองอะไรเงี้ย
คิดว่าแบบว่าวิชาที่เราจะสอบอะไรเงี้ยมันเป็นวิชาที่แบบอ่านเองได้เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราไปซื้อหนังสือมามันก็ถ้าอ่านเองก็น่าจะ work มั้งอะไรอย่างงี้ก็เลยลองดูค่ะ
อ่ะก็สำหรับป่านนะ คือพูดตรงก็ไม่รู้จะเรียกว่าขี้เกียจได้หรือเปล่า <laughs> คือรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่เหมือนมีคนประเคนมาให้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเวลาต้องอ่านหนังสือเล่มไหนดีต้องรู้อะไรบ้างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ overwhelm มากแบบ เฮ้ยสรุปอ่านเล่มนี้เล่มเดียวพอหรือเปล่า อ้าวแล้วถ้าอ่านสองเล่มมันก็จะซ้ำไปซ้ำมาไหม อะไรเงี้ย ก็เลยว่าเออลองหาที่เรียนพิเศษดูไหม เพราะว่าเขาก็จะจัดการในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็ scope เวลาทุกอย่างมาให้เราแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของข้อดี ข้อดีบ้างดีกว่า
อืม
สำหรับป่านนะข้อดีของการเรียนพิเศษที่ชัดๆเลยจะสรุปเป็นคำเดียวเลยคือคำว่าสะดวก เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วคือเขาแบบหาเขาเรียก material มาให้เราหมดแล้วทั้งเรื่องของหนังสือเนื้อหาข้อสอบแบบฝึกหัดต่างๆอะไรอ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือมี
อืมอืม
scope ที่ค่อนข้างชัดเจนทั้งใน scope ของเนื้อหาว่าโอเคเราในวิชานี้เรารู้ถึงแค่ตรงนี้หรือว่าในหัวข้อนี้เราควรรู้มากน้อยแค่ไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของเวลา เพราะว่าแต่ละคอร์สเนี่ยเขาก็จะบอกมาชัดเจนว่ามันเป็นทั้งหมดกี่ชั่วโมงเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วสำหรับอ่านเอง
อ่านเองเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือประหยัดเงินมากๆเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่ว่าก็คือคอร์สหนึ่งก็คือเป็นพันเลยใช่ไหม่
ใช
อืมสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อหนังสือมาอ่านอะไรเงี้ยก็แบบเล่มละสองสามร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบมาทำแบบฝึกหัดเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออันแรกเลยส่วนอันที่สองก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดเวลาเองได้คือมันจะแบบ
ใช่ใช่ อืม อ่า
flexible กว่าสมมติว่าวันนี้เราอยากตื่นสายก็อ่านสักเที่ยงหรืออ่านสักบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างแบบว่าอ่านเองกับไปเรียนที่แบบว่าไปเรียนห้องสดอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนว่าอ่านเองเราสามารถจัดการเวลาได้ทั้งหมดอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เหลือเงินไปทำอย่างอื่นด้วย
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าทุกอย่างทุกคนมันไม่ได้มีแค่ข้อดีเสมอไปเพราะว่ามันก็มีข้อเสีย
ใช่
ไหนลองบอกข้อเสียของการอ่านเองเท่าที่เจอมา
ข้อเสียเนี่ยอันดับแรกใช่ไหมก็คือที่บอกไปว่ากำหนดเวลาเองได้เนี่ยแน่นอนว่าคือแบบเรื่องวินัยอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบสำคัญมากซึ่งการกำหนดเวลาเนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนเคร่งตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะแบบพอตื่นสายปุ๊บก็สายยาวไปเลยก็คือไม่ได้กำหนดเวลาแล้วว่าเอ้ยจะต้องอ่านบ่ายโมงก็
อืม อืม อ๋อมันก็ไหลไปเรื่อย
ไหลไปแล้วใช่ส่วนข้อสองก็คือคิดว่าแบบ คือเวลาอ่านเองอะไรเงี้ยบางทีแบบช่วงแรกๆมันก็จะเคว้งเนาะเพราะว่าเนื้อหาอย่างสังคมอะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าเนื้อหามันเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่าฉะนั้นเราก็ต้องทำ
ๆอืม
list เอาไว้นิดนึงเนาะเพราะว่าจะได้แบบกำหนดขอบเขตให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วมีเคว้งไหมที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนรอบตัวเขาเรียนพิเศษกันหมดเลยแล้วเราอ่านเองมีรู้สึกไหมว่าแบบเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าเราจะโอเคไหมอะไรเงี้ย
จริงๆตอนนั้นก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะก็แอบคิดว่าแบบเออหรือเราไปเรียนพิเศษดี
เอามาถึงข้อเสียของการเรียนพิเศษกันบ้างแน่นอนข้อเสียที่เห็นชัดๆอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเงินเนาะเพราะว่า
อืม
คอร์สหนึ่งเนี่ยก็เป็นพันหรือว่าบางคอร์สเนี่ยไปถึงหลักหมื่นเลยก็มีนะว่าอันนี้ก็คือในกรณีที่เราไปเรียนตามสถาบันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นติวเตอร์ส่วนตัวหรือว่าจ้างพวกรุ่นพี่เขามาสอนอะไรเงี้ยอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ blame แต่ว่าเราก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของความน่าเชื่อถือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาสอนเนี่ยมันครบถ้วนแค่ไหนเขาสอนถูกหรือเปล่ามีพูดผิดพูดถูกเขียนผิดเขียนถูกบ้างไหมแต่ว่าทุกคนคะคลิปติวของป่านทั้งสองคลิปเชื่อถือได้นะเออเราไปดูกัน
อืม
rerun ติวฟรีสองศูนย์สองสองโอเคขายของโอเคข้อสุดท้ายก็คือเรื่องที่รู้สึกว่าแบบไม่น่าทำเลยอะแบบอ่านเองช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าถ้ารู้แบบนี้ไม่ทำดีกว่าแล้วก็อยากจะบอกต่อคนอื่นๆว่าอย่าหาทำ
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าอ่านเองใช่ไหมเราก็แบบมีความเข้าใจผิดๆเนาะว่าแบบว่ายิ่งอ่านเยอะเราก็จะยิ่งแบบมีความรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเคยมีครั้งหนึ่งแบบว่านอนสองทุ่มแล้วตื่นมาตีสี่เพื่ออ่านหนังสือแบบว่าเราต้องเราต้องไปตรงไปโรงเรียนตอนเจ็ดโมงใช่ไหมก็คือแบบว่าอ่านตีสี่แล้วก็ถึงหกโมงไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างน้อยเฮ้ยได้สองชั่วโมงไปเรียนปุ๊บกลับบ้านมาอ่าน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 จนถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ย
อืม อ่า เออ เป็นไง
ไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยคือแบบกลับมาวันถัดไปปุ๊บมาดูเฮ้ยมันตอบอะไรวะเฮ้ย
เรียนไปแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เออนี่คืออ่านแล้วเหรอคือแบบอันนี้คือจำไม่ได้เลยจริงๆแล้วก็มีช่วงหนึ่งคือแบบว่าแบบอ่านจนถึงดึกๆใช่ไหมแล้วก็แบบปวดหัวแล้วแบบนอนก็คือแบบว่า
อืม อืม
ไม่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยใช่นอนไม่หลับเลยรู้สึกว่าแบบคือเราอ่านเท่าที่เราเข้าใจดีกว่าแบบเน้นความเข้าใจเป็นหลักไม่ใช่ว่าเน้นปริมาณเป็นหลักอะไรเงี้ย
นอนไม่หลับ เน้นคุณภาพดีกว่าใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแบบคือช่วงนั้นสุขภาพแย่ไปเลยเพราะฉะนั้นก็แบบอย่าหาทำนะทุกคนก็คือว่าอ่านสังคมเนี่ยคือเนื้อหามันเยอะอันนี้ขอเน้นนิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับสังคมมากๆเลยเพราะว่าแบบเราจำอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหมเราก็ไปซื้อหนังสือเล่มนึงมาแล้วเราก็แบบจดสรุปทุกหน้า
อืม อืม เอ่ยชื่อไม่ได้
ไม่แบบจริงๆก็หนังสืออันนี้ก็ดีนะของอาจารย์ชัยทีนี้เราอะคือแบบว่าเราคิดว่าสมมติถ้าเราจดสรุปทุกหน้าอะไรเงี้ยเราคงจำได้เออสรุปว่าเราก็จดจดมาหมดเลยก็คือไม่ดูบุ๊กเลยว่าเขาออกอะไรบ้างสรุปว่าก็ไม่ได้อ่านก็คือจดฟรีนะคะทุกคน
อืม ก็คือเหมือนเสียเวลาตรงนั้นไปฟรีๆอะไรแบบนี้
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูพวกแบบแนวข้อสอบก่อนว่าเขาออกอะไรบ้างหรือลองทำข้อสอบดูก่อนบ้างก็ได้ค่ะ
อืมมันสำคัญเนาะเวลาเรารู้แนวอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับป่านนะสิ่งที่รู้สึกว่าลุงนี้ไม่ทำดีกว่าตอนเรียนพิเศษก็คือการเรียนเยอะเกินไปเรียนเยอะเกินไปในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าแบบเราอัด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 จนแบบตุยอะไรอย่างนี้แต่ว่า <laughs> คือด้วยความที่ป่านเตรียมตัวค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเพื่อนๆนิดนึงเนาะคือตั้งแต่ม ห้าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเตรียมตัวแล้วเพราะฉะนั้นตอนก่อนสอบอะป่านเหลือเวลาเยอะมากประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วคือด้วยความที่ว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่แบบเพื่อนบางคนเนาะเขาเพิ่งเริ่มเตรียมตัวกันเขาก็แบบโหอ่านกันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยป่านก็รู้สึกว่าแบบมันเคว้งอะแล้วแบบเอ้าทำไมว่างอยู่คนเดียวก็เลยว่าโอเคงั้นไปหาอะไรเรียนเพิ่มดีกว่าแล้วคือทุกคนคือป่านไปเรียนแบบไทยสังคมเพิ่มทั้งที่คือนิเทศก็ไม่ได้ใช้แล้วป่านก็ก็ไม่ได้ชอบเรียนสักเท่าไหร่แต่แค่รู้สึกว่าโอเคมันว่างอะหาอะไรให้เราไม่ฟุ้งซ่านดีกว่าถามว่าสุดท้ายคือเรียนไปแล้วเออก็เครียดกว่าเดิมแล้วก็ไม่ได้ใช้เสียเวลาด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมันเปลืองเงินอะ
อืม อืม เครียดกว่าเดิมหรือเปล่าอืม อืม เราน่าจะรู้ก่อนว่าจะสอบอะไรบ้างแล้วก็เตรียมเป็นรายวิชาไป
ใช่ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องเชื่อตัวเองเนาะ
อืม
ทุกคนมีวิธีที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าใครเลือกวิธีไหนแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เชื่อใจตัวเองนะว่าเราทำได้แน่นอน อ่ะงั้นมาต่อกันที่ Q แอนด์ เอ เนาะซึ่งคำถามเนี่ยจะบอกว่ารวบรวมมาจาก
อืม
follower ใน Instagram ของป่านเอง อันแรกน้องเขาถามว่าจัดการเวลายังไงเหรอคะ บางทีกิจกรรมแล้วก็การบ้านมันเยอะ
อืมก็ จะทำการบ้านให้เสร็จก่อนเนาะสมมุติว่าแบบได้งานปุ๊บคือจะทำเลยแบบว่าอาจจะทำที่โรงเรียน
อ่ะ เห็นอยู่บ่อยๆ
ใช่คือแบบว่าทำที่โรงเรียนไปเลยก็ได้หรือไม่ก็สมมติถ้าที่โรงเรียนแบบว่ามีกิจกรรมอะไรเงี้ยก็คือกลับมาทำที่บ้านทำแบบกลับปุ๊บกลับถึงบ้านปุ๊บทำเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือทำให้มันจบจบไป
ใช่ไม่ดองเลยค่ะ
แล้วเรื่องกิจกรรมอย่างเงี้ยคิดว่าจัดการยังไง
เรื่องกิจกรรมไม่ค่อยได้ทำ
โอเค ก็คือมันเป็นช่วงโควิดไง ตอนที่เราเตรียมตัวสอบก็คือไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
อืมอืม ใช่
สำหรับป่านนะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราเรียนในยุคโควิดกันอะในส่วนของการบ้านก็คือก็ประเภทเดียวกัน ก็คือนั่งทำการบ้านด้วยกันเลย ก็คือพยายามจะทำให้มันเสร็จเร็วที่สุด
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งก็คืออยากให้กำหนด scope เวลาชัดเจน สมมุติว่าโอเค ปกติชอบทำงานศิลปะชอบวิชาศิลปะเนี้ย บางคนอาจจะเฮ้ยใช้เวลาทั้งวันสองวันสามวันทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าเราอยู่ในช่วงที่เราเตรียมตัวสอบอะเนาะ ก็อยากจะให้กำหนดชัดเจนไปเลยอย่างเช่นว่าโอเคงานนี้ขอสองชั่วโมงต้องเสร็จนะ งานนี้ขอครึ่งชั่วโมงพออะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีจริงๆนะทุกคนมันเป็นทฤษฎีที่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเรากำหนดเวลาไว้ให้ตัวเองเนี้ยเราจะสามารถทำในเวลานั้นได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กำหนดมันเราก็จะพยายามแบบดึงเวลาไปเรื่อยๆแบบเออทำเออไหนให้มันยาวที่สุด
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ แล้วในส่วนของกิจกรรม กิจกรรมเนี่ยมันจะมีสองอย่างก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบบังคับ ทั้งโรงเรียนทั้งสายชั้นต้องเข้าร่วม อันนี้เราก็อาจจะเอออันนี้เราก็อาจจะแบบเลี่ยงไม่ได้เท่าไหร่คือก็มีโดดได้บ้างเนาะแต่ว่าถ้าจะโดดทุกครั้งมันก็ไม่ไหว
กีฬาสีใช่ไหม อืม อืม
แต่ว่าในส่วนของกิจกรรมที่มันสามารถเลือกได้ก็อยากจะให้คัดนิดนึง เลือกเฉพาะอันที่เราอยากทำจริง ๆ หรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับเราจริง ๆ โดยเฉพาะคนที่จะเอาไปยื่น port อะปานจะบอกว่าไม่ใช่ว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้เนาะแบบว่าคือมันใส่ได้แหละเขาไม่ได้มาห้ามเขาไม่ได้มาว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องพิจารณานิดนึงว่ามันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนกับสายที่เราจะยื่นมันตรงสายไหมแล้วก็กิจกรรมอะพูดตรงคือมันควรค่ามากแค่ไหนคือมันต้อง unique ประมาณนึงไม่ใช่ว่าเป็นกิจกรรมที่ใครๆก็ทำได้เขาก็คงไม่ค่อยรับมาพิจารณาไป
อืม เออคำถามตอบ
น้องถามว่าอยากถามว่าเรื่องระยะเวลาคิดว่าอันไหนเข้าใจได้เร็วมากกว่า อันนี้ก็เอกฉันท์นะ
อืมก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าแบบเรียนพิเศษน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอ่านเองเนี่ยคือเราต้องแบบสืบค้นข้อมูลศึกษาเองอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบพยายามจำ
ใช่เร็วกว่า ใช่
keyword เองซึ่งสมมติถ้าเรียนพิเศษคือคุณครูเขาจะให้มาเลยใช่ไหม
ใช่ คือเหมือนเราไม่ต้องมานั่งจับแนวข้อสอบเอง ไม่ต้องมานั่งแบบคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ทุกขั้นตอนเองใหม่อะไรอย่างนี้
อืม
ก็คือประหยัดเวลาตรงนั้นไปได้มากๆ โอเคคำถามต่อมาน้องถามว่า จัดตารางการอ่านแต่ละวิชายังไงบ้าง
จริงๆแต่ละวันเนี่ยก็คือไม่ได้ fix เวลาขนาดนั้นนะคือแบบว่าสมมติบางวันเราตื่นสายอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าสิบโมงก็คือแบบเริ่มอ่านอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาถามวิชาใช่ไหม
อืม ใช่ คือแต่ละวิชาแบบเราทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออปกตินะคะก็คือจะเริ่มอ่านสังคมตอนเช้าก่อนค่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าสมองตอนเช้ามัน bright อ่ะเออแล้วแล้วแบบว่าสังคมเป็นวิชาที่ต้องจำเนาะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมาอ่านสังคมตอนเช้าคือน่าจะ
ปลอดโปร่ง
work แล้วแบบประมาณสักสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบว่าอ่าน reading ภาษาอังกฤษอะที่แบบจะเป็นข่าวพวกเนี้ยคือเห็นก็อ่านก็อ่านบ่อยใช่ไหม
อืม จนตอนนี้ก็ยังอ่านอยู่
เออใช่แต่ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มไม่ค่อยอ่านละเริ่มไม่ค่อยอ่านใช่แล้วตอนบ่ายๆก็คืออ่านทบทวนสรุปญี่ปุ่นใช่ค่ะ
เลิกอ่าน ก็คือในหนึ่งวันจะอ่านหลายวิชาหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่จะอ่านประมาณสามวิชาเนาะไม่ค่อยอ่านภาษาไทยเพราะว่าแบบคือไปเน้นทำข้อสอบตอนแบบใกล้สอบเลยใช่
อืม อ่าก็คือเน้นเป็นเทคนิคดีกว่า
อืม
สำหรับป่านก็ถ้าเกิดว่าเอาในเรื่องการอ่านอย่างนี้ก่อนก็คือป่านจะสลับเป็นวันเลยก็คือวันนี้อ่านสังคมก็คือสังคมพรุ่งนี้อ่านไทยพรุ่งนี้อ่านอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าตัวไหนเน้นหน่อยอย่างเช่นญี่ปุ่นป่านก็อาจจะอาทิตย์นึงอ่านสักสองวันอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ
อืม
step เนี่ยป่านก็จะเริ่มจากเรียนพิเศษก่อนเนาะเราต้องเก็บทฤษฎีเก็บความรู้ต่างๆแล้วค่อยไปทำแบบฝึกหัดเราจะได้รู้ว่าเออจุดอ่อนจุดแข็งหรือว่าวิธีการเอาไป
อืม ใช่
implement น่ะมันเป็นยังไงแล้วพอตอนใกล้ๆสอบสักสองสามเดือนก็จะเหมือนเอาเนื้อหาทั้งหมดมาทบทวนอีกสักหนึ่งรอบประมาณนี้
อืม
ต่อมา คำถามอาจจะคล้ายๆกันเนาะน้องถามว่าพี่แบ่งเวลายังไงคะ
แบ่งเวลาเหรอจริงๆแล้วแต่ละวันไม่ค่อย fix เนาะการแบ่งเวลาแต่ละวันก็คือแล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าทีนี้ก็ต้องพูดในเรื่องของวินัยด้วยคือเราต้องคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องอ่านนะวันนี้ก็ต้องอ่านนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือต้องไม่ตามใจตัวเองเกินไป
ใช่แล้วก็ต้องแบ่งเวลาพักให้เราด้วยค่ะอย่างเช่นตอนสามทุ่มเนี่ยนี่ก็จะแบบว่าดูซีรีส์ละเปิด
อ่าก็คือแบบตัด
ใช่สามทุ่มปุ๊บคือตัดไปดูซีรีส์เลยไม่ว่าจะแบบคือบางทีก็เริ่มดูตั้งแต่สองทุ่ม ใช่เพราะแบบว่ามันก็เครียดเนาะอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยก็แบบต้องให้เวลาพักกับตัวเองด้วยหรือแบบบางคนจะเล่นเกมก็ได้นะอืม
อืม คือใช่จะบอกว่าเวลาพักมันสำคัญมาก คืออย่างบางคนเขาก็มีเหมือนเป็น
ใช่
day off วันหนึ่งไปเลยว่าโอเคอาทิตย์หนึ่งอ่านห้าวันหกวันแล้วนอกนั้นพัก
อืม
แต่ว่าถ้าถามป่านจริงๆอะสำหรับป่านป่านแนะนำว่าให้พักทุกวันดีกว่าเนอะวันละนิดวันละหน่อยวันละสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะไม่เหนื่อยเกิน เราไม่ต้องแบบโอ้โหมานั่งรอวันเสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะได้พักวันเดียวอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วก็แบบดูมีเป้าหมายนะแบบว่าอย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวสามทุ่มนี้เราต้องดูหนังแล้วเอ้ยเราต้องแบบอ่านหนังสือใช่อืมมันก็ได้เป็นรางวัลตัวเองเนาะ
อืม เออตั้งใจทำให้มันเสร็จอะไรอย่างงี้มันก็เป็น ใช่เหมือนให้รางวัลตัวเองในทุกๆวัน
อืม
สำหรับป่านนะเวลาจัดตารางคือป่านบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้าง plan strict นิดนึงต้องทำอะไรแบบมีแผนเป๊ะๆๆๆเพราะฉะนั้นก็คือแบบในเกือบทุกๆเดือนป่านก็จะร่างเป็นแผนเป็นตารางขึ้นมาเลยว่าหลักๆเนี่ยก็คือว่าเราจะพยายามเอาเวลาอ่านหนังสือให้
อ๋อ
fit in กับกิจวัตรประจำวันของเราคือเราต้องจัดลำดับความสำคัญก่อนสำหรับป่านอะลำดับความสำคัญก็คือการกินนอนให้ตรงเวลาเนาะแล้วก็ออกกำลังกายคือจะพยายามไม่ให้เวลาอ่านหนังสือมันมารบกวนตรงนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดเนาะแบบเวลาคุยกับเพื่อนก็อาจจะต้องน้อยลงนิดนึงเวลาเล่นอาจจะน้อยลงหน่อยแล้วเราก็ค่อยเอาเวลาตรงนั้นอะเข้าไป
อืม
fit in อีกทีคืออยากจะบอกว่าอย่าไปทำอะไรที่มันเขาเรียกอะไรผิดชีวิตประจำวันตัวเองมากเนาะ
อย่างวิธีของป่าเนี่ยคือแบบว่าจะมีวินัยมากเลยเนาะแต่ของแบบนี่ก็คือจะต้องแบบพยายามแบบเคร่งตัวเองนิดนึงของป่าคือแบบ
เออใช่
fix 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 ไว้อยู่แล้ว
ใช่ คือก็แล้วแต่นิสัยแต่ละคนด้วยว่าสะดวกแบบไหนเพราะว่าถ้าแบบไปทำแบบที่ไม่เหมาะกับตัวเองเนาะบางทีมันก็จะดูฝืนดูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลอกตามคนอื่นก็ลองเลือกเอาว่าเราสะดวกแบบไหนลองดูก่อนก็ได้ถ้าไม่ชอบค่อยเปลี่ยน
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ถามต่อมาอันนี้เป็นของทีมอ่านเองล้วนๆเลยน้องถามว่าอ่านเองควรจะเริ่มจากอะไรเป็นอันดับแรกดี
เริ่มจากเก็บเนื้อหาก่อนดีกว่าเนาะอย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือเราควรจะไปดูก่อนต้องไปดูบูปินก่อนนะคะว่าเขาออกอะไรบ้างอย่างของหกหกเขาออกอะไรยังนะน่าน่าจะออกแล้วหรือเปล่า
อืม น่าจะ ออกไปแล้ว
ใช่คือสมมติว่าเราต้องไปดูเลยว่าเอ้ยมันออกอะไรอ๋อมันออก part conver ออกมันออก part reading ออก grammar เราก็ต้องไปดูเลยว่า grammar ตรงไหนที่เรายังไม่คล่องไปซื้อหนังสือมาดูก็ได้ค่ะว่า checklist ไว้เลยว่าเราต้องอ่านตรงไหนบ้างหรืออย่างวิชาภาษาไทยอะไรเงี้ยคือเราก็ไปดูแนวข้อสอบมาเลยว่าภาษาไทยออกตรงไหนบ้างอย่างเช่นออกเรื่องตัวสะกดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบพวกเขียนคำผิดอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปศึกษาดูนะคะแต่แบบบางเรื่องมันก็ไม่ออกแล้วอย่างเช่นแบบว่าสมมติเราแบบไม่ดูบูปินเราไปอ่านอะไรเงี้ยคือมันก็จะเสียเวลาไปเลย
อืม มาคำถามสุดท้ายเขาถามว่าเริ่มเตรียมสังคมยังไงดีอืม
เริ่มเตรียมสังคมก็อาจจะเป็นเรื่องของ checklist เหมือนเดิมนั่นแหละใช่เพราะว่าเออขอแนะนำนิดนึงของเพจแมวส้มอะค่ะที่เขาจะมีแบบ
เหมือนเดิม
checklist เอาไว้เนี่ยก็คือไปดูในทวิตได้เนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยทีแรกเราก็ไม่ได้เช็คจากแมวส้มหรอกทีแรกเราก็อ่านอ่านเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคือแบบว่าแบบเก็บไปเรื่อยๆจนหมดอะไรเงี้ยต้องมาทำข้อสอบคือเรารู้เลยว่าเฮ้ยเราเก็บมาเยอะเกินไป
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็แบบต้องมาค่อยๆแบบเอาออกแหละ
เหมือนไปเน้นตรงที่สำคัญดีกว่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำเริ่มเลยจริงๆ คือต้องทำขอบเขตไว้ก่อนว่าเราจะต้องอ่านตรงไหนบ้าง
ก็สำหรับป่านนะในมุมคนเรียนพิเศษเนาะอันดับแรกแน่นอนว่าเราต้องหาคอร์สก่อนแต่ว่าเราจะหาคอร์สยังไงดี เราก็ต้องหาคอร์สที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์เราด้วยอย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าสังคมเหมือนเป็นวิชาที่แค่สอบเผื่อๆไว้เหมือนป่านก็คือคณะอันดับหนึ่งที่เราเลือกไว้เนี่ยมันไม่ได้ใช้สังคมแต่คิดว่าอยากจะ
อืม
play safe อยากจะอ่านเผื่อไว้เรียนเผื่อไว้หน่อยก็ลองไปหาคอร์สที่ไม่ต้องเข้มข้นไม่ต้องเน้นมากเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่หนักสมองด้วยแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่แบบว่าเน้นสังคมใช้สังคมแน่นอนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องหาคอร์สที่มันเข้มข้นนิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บเนื้อหาให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ขั้นตอนต่อมาที่ป่านแนะนำก็คือหลังจากที่เราได้เรียนไปสักพักนึงแล้วเนี่ยอยากจะให้ลองเอาข้อสอบมาทำดูเลย
อืม
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเร็วไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะข้อทำข้อสอบเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยเพราะว่าแบบเราจะเห็น scope เนื้อหาทั้งหมดเลย่เห็นแนวหมดเลยแต่ว่าของรุ่นน้องข้อสอบมันเปลี่ยนหรือเปล่า
ใช ใช่ ใช่ แต่ว่าก็ก็ยังพอยึดอันเดิมได้นะป่านคิดว่าแต่สิ่งที่สำคัญเลยเราจะเราจะรู้ว่าเราถนัดอันไหนไม่ถนัดอันไหนแล้วคำแนะนำจากป่านนะก็คือว่าพยายามดัน
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
part ที่เราถนัดอะ
ใช่ใช่อันนี้คือแบบรู้สึกเหมือนกันเลยคืออย่างป่านถนัดอะไรในสังคม
เออใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อคือถนัดพระพุทธงง
เอ้ยเหมือนกันเลย
ลองดูความถนัดตัวเองดี
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาตั้งเป้าคะแนนอย่างสมมุติว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ สมมติว่าเราตั้งเป้าคะแนนไว้ที่ หกสิบ คะแนนเนาะก็คือเป็นคะแนน basic ที่คนเขาจะตั้งเป้าไว้สำหรับสังคม
อืม
สมมติว่าเราถนัดสามวิชาอย่างเช่นว่าเป็นพระพุทธเศรษฐศาสตร์แล้วก็มันจะมีส่วนที่ยำๆรวมกันว่าที่เป็นกฎหมายแล้วก็การเมืองอะไรเงี้ยเออถ้าสมมุติว่าเราได้สาม
อืม อืมอืม
part นี้ เราตั้งเป้าไว้ประมาณว่าสามอันนี้ต้องได้อันละแปดคะแนนเต็มสิบส่วนอันที่เหลืออีกสองอันเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากก็คือปล่อยๆแบบได้สามคะแนนสองคะแนนบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันคง
ใช่ ให้มันถ่วงๆกันไปเนาะ
ใช่มันคงไม่มีทางศูนย์อะอะไรมันคงไม่อะไรขนาดนั้นทุกคนฉะนั้นพอเราเอามาบวกรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้หกสิบคะแนนพอดี
ใช่ใช่ใช่ อืม
เออวิธีนี้ก็ work เนาะไม่ต้องกดดันตัวเองว่าแบบโหต้องทำให้ได้ทุก part ต้องเก่งไปซะทุกอย่าง
ใช่
สุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นคำแนะนำจากพวกเราทั้งสองคนถึงคนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะ สำหรับป่านเนี่ยคนที่อยากจะเรียนพิเศษ ไม่ว่าจะเรียนแค่วิชาสองวิชาหรือว่าทุกๆวิชาแบบป่านเลย ป่านว่ามันมีสามประเด็นหลักๆ ที่เราจะต้องโฟกัส อย่างแรกเลยคือเราชอบแบบไหน เพราะว่าเรียนพิเศษเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนไปเรียน onsite อย่างเดียวละ
อืม
เรามีทั้งระบบ ดี วี ดี ที่สาขาแบบ พี ซี ที่สาขาแล้วก็ Self at Home ที่บ้านด้วย แถมเดี๋ยวนี้ยังมีเรียนออนไลน์ด้วยเนาะเรียนที่บ้านเรียนที่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูถึงข้อดีข้อเสียลองชั่งใจดูว่าเราชอบข้อดีอันไหนแล้วเรารับข้อเสียอันไหนได้บ้างสำหรับป่านเนี่ยป่านชอบเรียนพวก พี ซี แล้วก็ Self at Home เพราะรู้สึกว่าเราสามารถกำหนดเวลาได้มันสะดวกคือเหมือนเราอยากจะเร่ง
อืม
speed ก็ได้ เราอยากจะข้ามตรงที่เขาแบบว่าเออเล่าอะไรให้ฟังแล้วเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นไปก็ได้เหมือนกัน อย่างที่สองเลยที่ต้องคำนึงถึงนะก็คือในเรื่องของผลสัมฤทธิ์เรามองหาคอร์สแบบไหนอยู่กันแน่ เราอยากได้คอร์สที่มาปูพื้นฐานให้เราไหม เราอยากเก็บคำศัพท์หรือเปล่า หรือว่าเราอยากจะเน้นตะลุยโจทย์อยากได้เทคนิคในการทำข้อสอบ เราก็ต้องเลือกคอร์สที่มันเหมาะกับเราด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงจุดเนาะ เหมือนเราอยากเน้นข้อสอบแต่ว่าไปเรียนปูพื้นฐานก็จะรู้สึกว่า
ก็เสียเวลาไปเนาะ
มาทำอะไรที่นี่อะไรอย่างนี้ อย่างสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของ budget ของเราแล้วก็เวลาที่เรามี อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมาเรียนพิเศษเอาตอนท้ายๆ อาจจะเหลือเวลาไม่มาก สามถึงสี่ เดือน เราก็ไม่ควรจะไปเลือกคอร์สที่เขาใช้เวลาเป็นร้อยชั่วโมง หรือว่าพอมาหารหาดูแล้วก็แบบ หก เดือน หนึ่ง ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะเรียนไม่จบแล้วก็ได้เนื้อหาไม่ครบด้วย ส่วนในเรื่องของ budget อันนี้บอกว่ามันแตกต่างไปตามคนเนาะว่ารับได้แค่ไหน แต่สิ่งที่แนะนำก็คือ ลองเอาราคาคอร์สอะไปหารด้วยจำนวนชั่วโมงทั้งหมดที่เขาให้มาดู เราก็จะรู้ว่าโอเคตกชั่วโมงละเท่านี้แล้วเรารับได้มากน้อยแค่ไหน สุดท้ายนี้นะคะป่านก็อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนฟังนะว่าการเรียนพิเศษเป็นเพียงแค่ วิธีหนึ่งที่เราจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารโดยผ่านครูผู้สอน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคนที่เรียนพิเศษแล้วจะเก่งกว่าคนอื่น คนที่เรียนพิเศษแล้วจะสอบติดทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทบทวนอยู่เสมอ รู้จักคิด รู้จักถาม รู้จักต่อยอดความรู้ สิ่งที่สำคัญเลยอย่างนึงคือถ้าเวลามีเรื่องไม่เข้าใจป่านว่าทั้งสองสายเลยนี่แหละ ก็คือไม่ควรปล่อยผ่าน อย่าไปคิดว่าคราวหน้าคงไม่เจอเรื่องนี้ช่างมันเพราะว่ามันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่หลังได้เนาะอืมแล้วสำหรับสายอ่านเองว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ อันเองเนี่ยคิดว่าขอย้ำเรื่อง checklist อีกรอบเลยก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเราแบบต้องแบบพยายามที่จะแบบทำเพราะว่าไม่งั้นเราจะอ่านเกินขอบเขตแล้วทำให้เราแบบเสียเวลาเกินความจำเป็นเนาะซึ่งก็อย่างที่ปานบอกนะสมมติถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่เข้าใจเนี่ยเราจะถามใครดีสายอ่านเองนะคะก็จริงๆใน Facebook เนี่ยก็จะมีแบบพวกติวเตอร์เนาะต่างๆเนี่ยที่เขาแบบประจำเป็นแอดมินอยู่แล้วจริงๆอ่ะก็แบบก็เคยแอบถามไปเหมือนกันเลยส่ง
อืม
messenger ไปซึ่งขอแบบแนะนำพี่บอลเลยละกันเพราะว่าแบบเคยถามเขาไปแล้วทีเขาก็ตอบเร็วมากเหมือนกัน
อันนี้วิชา
วิชาสังคม
สังคม
แล้วก็วิชาญี่ปุ่นเคยถามของเพจเประเประ Japan แล้วก็มีอันนี้ดีมากก็คือของภาษาญี่ปุ่นนอกตำรา อันนี้คือแบบว่าเขาแบบตอบละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าทักไปนี่คือแบบตอบค่อนข้างไวเหมือนกันเนาะ หรือว่าจะทักมาถามเราก็ได้นะคะที่ My May Japanese เนาะก็อีกเรื่องนึงนะคะคือลองซื้อหนังสือที่เหมาะกับเราดูนะคะ ไปดูร้านหนังสือก่อนก็ได้นะว่าแบบว่าเราชอบหนังสือเล่มแบบไหน หรือว่าดูรีวิวที่รุ่นพี่เนี่ยเขาแบบแนะนำเอาไว้ว่าโอเคเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาดีนะอะไรเงี้ยเราก็ลองแบบเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ลองซื้อมาอ่าน แล้วก็ทำสรุปไว้ก็ได้นะคะ ว่าเอาไว้ทบทวนใกล้สอบเนาะ
ใช่ ก็คือควรจะเลือกอะไรที่มันถูกจริตเราด้วยเนาะไม่ใช่แค่คนอื่นบอกดีแล้วเราก็ว่าดีตามอะไรอ่ย่างนี้
ใช ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของทุกคนเนาะใครจะเลือกสายไหนก็ลองคิดดูอีกทีก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าทำไปแล้วรู้สึกไม่เหมาะกับตัวเอง ค่อยเปลี่ยนก็ได้ไม่ได้จำเป็นว่าเลือกแล้วเลือกเลยห้ามเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะจะถามป่านถามเมย์หรือว่าถามเราทั้งสองคน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือจะส่งมาที่ direct Instagram pahn จุด n ของป่านก็ได้นะคะและสุดท้ายนี้นะคะทุกคนใครยังไม่ได้กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนกดไลค์แล้วก็กด subscribe ก็อย่าลืมนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาครั้งต่อๆไป แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ